เราทุกคนต่างเติบโตมากับกระดาษ เราเรียนรู้จากมัน เขียนจดหมายผ่านมัน อ่านหนังสือพิมพ์ที่พิมพ์ลงบนมัน แต่คุณเคยสงสัยไหมว่ากระดาษเกิดขึ้นมาได้ยังไง และมันเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์โลกได้อย่างไร ในคลิปนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปกว่า 2,000 ปี เพื่อค้นหาความลับของแผ่นบางๆ ที่เคยปฏิวัติวิธีการสื่อสารของมนุษยชาติ และนี่คือ EP 1 จุดกำเนิดของกระดาษค่ะ ก่อนที่กระดาษจะถือกำเนิดขึ้น มนุษย์ก็พยายามหาวิธีบันทึกข้อมูล ถ่ายทอดเรื่องราว และจดจำเหตุการณ์สำคัญมาโดยตลอด แต่วัสดุที่ใช้ในแต่ละภูมิภาคนั้นแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่หาได้ในท้องถิ่นและเทคโนโลยีในยุคนั้น เมโสโปเตเมีย รวมถึงชาวสุเมเรียนและบาบิโลน บริเวณอิรักปัจจุบัน จะใช้แผ่นดินเหนียวตากแห้งเป็นสื่อบันทึก พวกเขาใช้ไม้ปลายแหลมกดลงไปเป็นอักษรลิ่ม ใช้ในการจดบันทึกบัญชี ธรรมเนียมปฏิบัติและกฎหมาย ข้อดีคือทนทานต่อเวลา ข้อเสียคือหนัก แตกง่าย และเขียนได้ช้า ก่อนคิดค้นกระดาษ จีนเองก็มีการใช้ไม้ไผ่แผ่นยาว มาร้อยเข้าด้วยกันเป็นม้วน เรียกว่าเชอร์ ใช้แปรงหรือแท่งโลหะจารึกข้อความ และยังมีการใช้กระดูกสัตว์หรือกระดองเต่าสำหรับการเสี่ยงทายหรือเขียนคำสั่งของกษัตริย์ด้วยค่ะข้อดีคือสิ่งของที่พวกเขานำมาใช้นั้นมันหาได้ง่ายในจีน แต่ข้อเสียคือมันก็มีน้ำหนัก เขียนยากและเก็บรักษายากด้วย ส่วนทางอียิปต์ก็มีสิ่งที่เรียกว่าต้นกกอียิปต์หรือพาไพรัส ที่ทำขึ้นมาจากลำต้นของพาไพรัส ซึ่งเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่ง ตัดเป็นเส้นบางๆ แล้วเรียงสานไขว้ ตากจนแห้งจนเป็นแผ่น นิยมใช้จารึกเรื่องราวทางศาสนา การบริหาร และบทกลอนค่ะ ข้อดีคือเขียนง่าย น้ำหนักเบากว่าไม้ข้อเสียคือเปราะบาง ถ้าชื้นแล้วจะเสียรูปทรงไปเลยค่ะ ทางยุโรป กรีก และโรมัน ใช้แผ่นหนังสัตว์ เช่นหนังแกะ วัว หรือแพะ พวกเขาจะขูดขนออกและยืดให้เรียบ เรียกว่า parchment แต่ถ้าเป็นหนังลูกวัว เขาจะเรียกว่าเวลลัม ใช้ในการเขียนคัมภีร์ไบเบิล ตำราทางวิทยาศาสตร์ หรือเอกสารสำคัญ ข้อดีคือทนทานมาก ข้อเสียคือแพง ผลิตยาก ต้องใช้หนังจำนวนมากค่ะช่วงเวลานั้นจารึกที่สำคัญมากๆ มักถูกสลักลงบนหิน หินแกรนิต หรือโลหะ เช่นศิลาจารึกของจักรพรรดิอาชอกอินเดีย ศิลาโรเซตตาอียิปต์ จารึกสุโขทัยในไทย ข้อดีคือเก็บได้นานเป็นพันปี แต่ข้อเสียคือมันไม่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน ทีนี้มาดูจุดเปลี่ยนของสิ่งประดิษฐ์แห่งประวัติศาสตร์กันบ้างนะคะ ในประวัติศาสตร์โลกมีนักประดิษฐ์เพียงไม่กี่คนที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมนุษย์ได้อย่างถาวร หนึ่งในนั้นคือไช่หลุน ขันทีในราชสำนักราชวงศ์ฮั่นของจีน ผู้ให้กำเนิดกระดาษจนได้รับสมญานามว่าเป็นพระบิดาแห่งการผลิตกระดาษเลยค่ะ จริงๆไช่หลุนเนี่ยเป็นขันทีและข้าราชการในสมัยจักรพรรดิฮั่นเหอแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออก เขาสังเกตว่าระบบการเขียนในยุคนั้น เช่นไม้ไผ่หรือผ้าไหม มีต้นทุนสูงและไม่สะดวกสบายเลย ด้วยความคิดสร้างสรรค์และประสบการณ์ด้านการบริหาร เขาจึงพัฒนาวิธีการผลิตวัสดุใหม่สำหรับการเขียนที่ราคาถูก น้ำหนักเบา และผลิตได้มาก ในปีคริสต์ศักราช 105 ไช่หลุนได้นำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของเขาต่อจักรพรรดิ สิ่งนี้เองที่ถูกจดจำในภายหลังว่าเป็นกระดาษแบบดั้งเดิม ขั้นตอนการทำคือเขาจะนำเปลือกไม้ เศษผ้าเก่า และแหจับปลาเก่า มาทุบๆบดๆให้ละเอียด จากนั้นก็นำมาผสมกับน้ำให้กลายเป็นเยื่อ เสร็จแล้วก็ตักเยื่อขึ้นมาผ่านตะแกรงไม้ แล้วปล่อยให้แห้ง แค่นี้ก็จะได้แผ่นบางๆที่เขียนได้แล้วค่ะ ซึ่งวัสดุที่เขานำมาใช้ทั้งหมดนั้น มันก็เป็นวัสดุที่หาได้ทั่วไป นั่นแปลว่าชาวบ้านก็จะทำมันได้เองด้วยค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กระดาษไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือของประชาชน ในช่วงศตวรรษที่ 4-6 ความรู้เกี่ยวกับการผลิตกระดาษได้แพร่จากจีนไปยังเกาหลี ก่อนจะเดินทางสู่ญี่ปุ่น โดยผ่านพระสงฆ์ นักปราชญ์และนักเดินทาง กระดาษที่ถูกผลิตในญี่ปุ่นถูกเรียกว่าวาชิ ซึ่งมีคุณภาพสูง และกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของศิลปะญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบัน จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กระดาษหลุดออกจากโลกตะวันออกสู่ดินแดนกว้างไกล เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 751 เมื่อกองทัพจีนปะทะกับกองทัพอาหรับใกล้เมืองสมคารในอุซเบกิสถานปัจจุบัน หลังการสู้รบ ชาวจีนจำนวนหนึ่งถูกจับเป็นเชลย รวมถึงช่างทำกระดาษ ซึ่งในเวลาต่อมาได้มีการเผยแพร่เทคโนโลยีการผลิตกระดาษให้แก่ชาวอาหรับ นี่คือจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมกระดาษในโลกมุสลิม จากนั้นเมืองสำคัญในโลกอิสลาม เช่นซามาคาร ดามัสกัส และแบกแดด กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตกระดาษ และเป็นแหล่งสะสมความรู้ กระดาษเข้ามาแทนที่หนังสัตว์ที่เคยใช้ในการเขียน ห้องสมุดที่มีชื่อเสียงอย่างบ้านแห่งปัญญา หรือที่รู้จักกันในชื่อ หอสมุดใหญ่แห่งกรุงแบกแดด ก็เป็นผลผลิตจากยุคที่กระดาษเริ่มมีอิทธิพล ความรู้และเทคโนโลยีจากโลกอิสลามได้แพร่ต่อไปยังยุโรป ผ่านเส้นทางการค้าและการสู้รบในสงครามครูเสด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสเปนและชิชิลี ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวมุสลิมในช่วงเวลาหนึ่ง โรงงานผลิตกระดาษแห่งแรกของยุโรปถือกำเนิดขึ้นที่เมืองคาติบา ใกล้เมืองบาเลนเซีย ประเทศสเปน ในช่วงศตวรรษที่ 12 แนวคิดการผลิตกระดาษค่อยๆแผ่ขยายไปยังฝรั่งเศส อิตาลี และเยอรมนี การมาถึงของกระดาษในยุโรปเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่รอการจุดประกาย และประกายไฟนั้นก็มาในรูปแบบของแท่นพิมพ์ที่โยฮันเนส กูเทนเบิร์กประดิษฐ์ขึ้นในศตวรรษที่ 15 การรวมตัวกันของเทคโนโลยีแท่นพิมพ์และกระดาษราคาถูก เปิดทางให้เกิดการปฏิวัติทางความรู้ครั้งใหญ่ หนังสือจำนวนมากถูกผลิตขึ้นในเวลาอันสั้น ทำให้ประชาชนเริ่มเข้าถึงความรู้ได้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จากต้นกำเนิดที่เรียบง่ายในวังหลวงจีน แต่ในความเป็นจริง มันคือหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ แม้ว่าเราจะอยู่ในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลมากมายถูกจัดเก็บในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่กระดาษยังคงมีบทบาทอย่างลึกซึ้งในชีวิตประจำวันของเรา ทั้งในฐานะสื่อกลางในการเรียนรู้ เอกสารราชการ สัญญาทางกฎหมาย ไปจนถึงการแสดงออกทางศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ เด็กเล็กเรียนรู้การเขียนครั้งแรกบนกระดาษ หนังสือเรียนยังคงถูกพิมพ์ด้วยหมึกบนแผ่นกระดาษที่พลิกอ่านได้จริง งานวาดภาพ งานเขียน งานโน้ตย่อ ล้วนยังอาศัยความรู้สึกของสัมผัสที่เทคโนโลยีไม่สามารถทดแทนได้ทั้งหมด แม้แต่ในห้องประชุมสมัยใหม่ กระดาษโน้ตก็ยังวางอยู่คู่กับคอมพิวเตอร์พกพา กระดาษยังเป็นเครื่องมือที่มนุษย์ใช้แสดงความรู้สึกต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นจดหมายลายมือ การ์ดวันเกิด หรือแม้แต่บันทึกส่วนตัวที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต กระดาษให้ความรู้สึกเป็นของจริงที่จับต้องได้ และมีน้ำหนักทางอารมณ์อย่างที่จอภาพไม่อาจให้ได้ แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่กระดาษไม่เคยหายไป มันเพียงปรับตัวและคงคุณค่าในบทบาทใหม่ๆอยู่เสมอ จากวังหลวงในจีนสู่สมุดวาดของเด็กคนหนึ่งในปัจจุบัน กระดาษไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เราเขียนลงไป แต่มันคือรากฐานของอารยธรรมมนุษย์ และใน EP 2 เราจะพาคุณไปดูว่า กระดาษหนึ่งแผ่นสามารถเปลี่ยนโลกได้จริงหรือ พร้อมกับวิเคราะห์ผลกระทบของกระดาษต่อศาสนา การศึกษา วิทยาศาสตร์ การพิมพ์ และอีกมากมาย ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้แอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ